Next station ของเราก็คือ
อ่า
เจ็ด
หาดทรายขาวๆครับ
หาดทรายขาวๆทะเลเย็น
กับสาวริมน้ำครับ
โอเคเลย นี่เตรียมตัวใส่ทูพีชมาไหมเนี่ยฮะ
ๆอ่าวันทูพีชค่ะเตรียม
เอาเอาวันพีชหรือทูพีช
ทูพีชค่ะ
ทูพีชนะ โอเคจัดไป
วัน วันพีชคือ
แค่นี้เหรอครับ
ใช่
อะไร
ใช่
แค่นี้แหละ
นะครับ
อย่างนี้ก็ได้หรือจะ
กินไปเลย
ขออนุญาตชิมข้าวเหนียวมะม่วง
นะครับ
เอาที่สุดของหนู
อันนี้ เย้ถอดหมดแล้วเนี่ยหนึ่ง สองสาม
หาดทรายขาวๆ กับสาวสวยๆ ฝากช่องความสุขสนุกทุกวันด้วยนะครับ น้ำใสมากๆเลยครับทุกคน
สีได้ด้วย
เอาสี
นี่ครับ เรามาทานข้าวกันร้านอาหารร้านนี้
เหลือง สีเหลือง ไหม
สีเหลือง
บรรยากาศดีมาก แต่ที่ไหนได้ครับ
โน่นแล้ว
มาเบรกด้วยการเล่นเกม
สีเหลืองแล้ว
นะครับ ส่วนวงนี้ก็
ของหวาน
มีของว่างนะครับข้าวเหนียวมะม่วง
แล้ว
นะครับ แต่เป็นข้าวเหนียวมูนแฉะนะครับ สไตล์ชลบุรี
โอเคแม่
วันนี้จะให้
เบอร์แปด
เอ่อน้องๆได้ชิมกัน
เอาไม่หยุดหยุดไง
นะครับ ได้ชิมกัน
ข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหมครับ
นะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงนะเออ
ผมทำเองเนี่ยอัตโนมือ
ทำเองทำเองเพิ่งปอกกับมือตั้งตั้งกี่นี้เองนะ
สีอะไร แดง อ่ะแม่แพ้
<laughs> เออ
แค่นี้แหละ อย่างเงี้ยกินไปเลย
ไหมตักไหม
อร่อยไหม
อืมแค่นี้เหรอครับ
ใช่แค่นี้แหละ
อะไรนะครับ
อย่างนี้ก็ได้หรือจะ
กินไปเลย
ขออนุญาตชิมข้าวเหนียวมะม่วง
นะครับ
เอาที่สุดของหนู
ทำยังไงดีตักอย่างนี้เหรอครับ
เป็นไง อันนี้มูลเอง
บีพีน่ะ
มูลเมื่อสักครู่นี้
เนี่ยมันเป็นกะทิอย่างนี้กับข้าวเหนียวธรรมดาเหมือนข้าวเหนียวนั่นนะคะธรรมดา
นี่ทำแบบนี้ อ่ะ
ข้าวเหนียว
ใส่กะทิอีกหน่อยก็ได้พ่อใส่กะทิอีกหน่อย
แล้วกะทิ แล้ว
โอ้ย
อืมเอาพอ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 
จะได้มีความอ้วน
เขากินหวานหวานมันมัน
ต้องอ้วนๆหน่อย
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บ
หวานหวานเค็มนิดหน่อย
อืม
อืมกินข้าวเหนียวแล้วยันเนาะ
ต้องตักแบบมะม่วงก่อนก็ได้ อร่อย
อืม
นิ่งไปเลยเนี่ย
ไม่มาดีไลค์กันเลย
อร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยวได้นะ
ไม่ได้ กินข้าวกับ
จอ จอช่ำๆนะครับ บรรยากาศร้านที่นี่ สวยงามมากเลยครับ นะฮะมีเพลงด้วย นะ
เพลงแบบนี้
ที่นี่เป็นห้องแอร์ด้วยนะครับ พอดีออกจากวัดมาพอดีเลย
ตัวนั้นครึ่งหนึ่งตัวนี้ก็เฉียบชาร์จแป๊บเดียวก็ขึ้น
นะฮะ ครึ่งหนึ่งคือแบตเตอรี่ครึ่งหนึ่งหรือข้าวเหนียวเหลือครึ่งหนึ่ง
มะม่วงหมด
<laughs> มะม่วงหมด ใช้ได้นะ รสชาติดีนะอร่อยนะ
อร่อยมากอร่อยมาก
นะ แล้วก็อยากให้น้องชิมมามูลที่นี่ครับ
มูลที่ร้านอาหารเขาเลย
มามูลที่ร้านอาหารนะครับ เพราะว่าข้าวเหนียวมูลแฉะนี่จะมีที่ชลบุรีเท่านั้น
ครับ
นะครับ ที่อื่นจะไม่มีมูลแฉะนะครับ แล้วพอดีได้ feel บรรยากาศร้านนะครับ จันทบูรณ์พอดีนะครับนะ
ซิลเลอร์ติดลิขสิทธิ์ด้วยครับ
ก็เลยได้ อ๋อติดลิขสิทธิ์ด้วยเหรอครับอ๋อ
ลิขสิทธิ์
<laughs> ลิขสิทธิ์ของร้านอาหารเหรอครับนะนะ
หนึ่งสองสามสี่
Next station ของเราก็คือ
อ่า
เจ็ด
หาดทรายขาวๆครับ
หาดทรายขาวๆทะเลเย็นๆ
กับสาวริมน้ำครับ
โอเคเลยนี่เตรียมตัวใส่ two piece มาไหมเนี่ยฮะ
อ่าวันทูพีชค่ะเตรียม
เอาเอา one piece หรือ two piece
ทูพีชค่ะ
two piece นะโอเคจัดไป
ป้าน วันพีช
นี่อิ่มท้องอิ่มท้องกันเรียบร้อยแล้วนะ
แต่มัน
ออกเดินทางต่อ
มันเหมือน
เดินทางกันต่อเอา
Let's go
Let's go สามสองหนึ่งป้า
let's go ไปจะกินอะไรอีกไหมเนี่ยนะ
ไม่
พอแล้ว เราเราอิ่มอิ่มข้าวเราต้องเราต้องไปหา
จะพาไปลงทะเลกันละนะ
แล้วก็ไปอิ่มน้ำทะเลกัน
อิ่มน้ำทะเลนะเดี๋ยวเตรียม
เราจะไปต่อกันที่วัดอะไรนะ
เตรียมขวดเตรียมขวดไปใส่น้ำทะเลป่ะนะ
กด
นะ
นี่ เหลืออันสุดท้าย
โดนเลย โดนเลย เอาใหม่
ด้วย
จะโดนเด็กหลอกหรือว่าจะหลอกเด็กดีเนี่ยนะ
เอ้ย
ควายเป็นหุ่น
บรรยากาศดีมากเลยครับ
ควายที่มันเป็นหุ่นน่ะคือ
เดี๋ยวเราจะไปชายหาด
ไม่ ต้องเป็นตัวเป็นๆ
ต้องเป็นตัวสิ
อ่า
สิ
ไม่เคย
เคยไหมครับ
เคย
เคย
หนู
ศูนย์ฝึกทหารใหม่
เคยขี่ควายไหม
มันเป็นหุ่นมันยืนหุ่นอะ
อ๋อนั่นหุ่นควาย
ควายที่หน้า
ขอค่ะ
หุ่นควาย
ศาล
ที่หน้าศาลอะ
ฮะ
ส่วนใหญ่อะ
เขียวขจี
เคยแน่นอน
ค่ายทหาร
เป็นไงครับสวยไหม
สวยเย็น
เย็นเลยนะ
รู้สึกเลยนะว่าเย็นมาก
หนูน่าจะนั่งข้างกลางทางอะ
นั่งข้างข้างถนนนั่นเหรอ
กลางทางเสร็จแล้วก็
กลางทางหรือข้างทาง
เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
หาดทรายแก้วตรง
อ่า
แล้วก็
ไป
มาไว้ตรงเนี้ยแค่นี้ก็จบแล้ว
โอ้ยสวยดูทางดูทาง
ตรงนี้สวยนะ
โอ้โห
ดูทาง
โอ้ยแจ่มมากเลย
สวยอะสวย สวย
สวยไหม
สวย
อลงไปเหอะพี่ได้ไผ่
มือ
น่าเกลียดน่าเกลียด นี่หนูลืมพูดนะน่าเกลียดน่าเกลียด
มองได้มองได้
นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงทะเลแล้วนะครับ นะครับหาดทรายแก้ว นะฮะ วันนี้ น้ำลงหน่อยๆครับนะฮะ แต่ว่า เหมือนน้ำจะใสมากเลยอ่ะ วันนี้นี่นักท่องเที่ยวก็มาพอสมควรครับ นะฮะ แต่กลุ่มเรานี่ครับ
เริ่มได้เกมนี้นะเกมนี้เกม
พอ ได้ที่นอนปุ๊บนี่เล่นเกมกันเลย ตั้งวงเล่นเกมพันหน้า สนุกสนานเลย
สนุกสนานมากเลย
นะ
เสร็จแล้ว
นะ
เอาไม่ใช่
เป็นไงครับพี่จันสู้น้องได้ไหมเนี่ย
เออ
น่าจะไม่ได้มั้งเนี่ย
นะฮะฮะ
น่าจะไม่ได้อะค่ะ
เอ อ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่
โอ
โอ้เร็วมากเลย
เช็คถูกต้อง
้ย
ถูกต้อง
ทำไงดีอ่ะ มัน
ถูกไหม
มันหน้าหน้าเรา
นะครับ
ถูก
เสร็จแล้ว
ไม่คุ้นเลย
ไหมอะ
เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วจริงๆ
อ๋อเอานี่ข้างบน
แลบลิ้นแลบ
เสร็จ
นี่
นะครับ
ลิ้น
แล้วอันนี้
ไง
ลิ้นแดง
เสร็จแล้วจริงๆเนี่ยอันนี้เห็นไหม
อ่า
อ๋อ
อ่ะพี่พิสุทธิ์ชนะ
ลิ้นแดง
ได้
ชนะอีกแล้ว น้องชนะอีกแล้วไม่ไหวแน่ๆเลย
หนูได้สามอันแล้ว
ได้สามอันแล้วเหรอ
เร็วสุดๆเลย
นะ พี่ทิวได้ไหม
สองแล้วตัวไหนอ่ะ
ตัวนี้
ฮะ
อ้าวทำไม ไม่บอกว่าเริ่มอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้ลืม
เอาแล้วเอา
อ้าวแล
ไม่รู้เลย
แล้วเอาแล้ว
้ว
ตากลมตากลมเนี่ยตากลม
นะ
ตากลมปาก
แล้ว ตากลมปากปากมี
เสร็จ
อ่าเสร็จแล
ฟันด้วย
ค้รับ
เรียบร้อย
ว
อ้าวเรียบร้อย
พี่เมฆเป็นไงครับ
เด็กๆ กันอ่ะพร้อมกันอ่ะ
โอเค
ทำไงดีงั้นเอานี่ไปห้องหลัง
ร้อนไหมครับ ร้อนนะ
โอเค
เดี๋ยวรอแดดร่มอีกหน่อยนึง
งี้อ่ะ ใช่ไหม
เริ่มเลยใช่ไหมเนี่ย
พี่เมฆเอาชุดมากระโดดน้ำไหม
โอ้โหทำไม
<laughs> นอนเอาแรงนอนเอาแรง นะครับ
ทำไมทรายที่หาดทรายแก้วถึงขาว ก็เพราะว่าเป็นทรายบวกปะการังครับ
อากาศดีครับ
เป็นหาดทราย ที่มีความละเอียด เหมือนแป้งเลยครับ ขาวเนียนสะอาดใสครับ
เอาจริงนะครับ จะลงแล้วนะ ตอนนี้แดดเริ่มตกแล้วนะครับอากาศเริ่มดีบรรยากาศดีมากเลยนะครับเดี๋ยวจะกระโดดแล้วนะครับจะไปแล้วนะครับขอตัวเปียกสักหน่อยหนึ่งเถอะ นะครับ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวดูนะครับ ไปแล้วนะครับไปแล้ว
เย้ถอดหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมโค้งหมดแล้ว
เหลือ เหลือไหมไม่เหลือแล้ว
<laughs> ไม่เหลือแล้ว เหลือที่ข้างล่างนิดนึง
<laughs> ไม่มีอายไม่มีอายนะ
เหลือข้างล่างนิดนึง
จะปล่อยเลยไหม
ไปปล่อยของเลยไปพี่สุด
<laughs>
เราจะโดดน้ำพร้อมกันนะ
เอายัง
ไปไหม
ใส่แว่นนะแว่นผิดกฎ ห้ามใส่แว่น
ห้ามใส่แว่น
ครับ
อ้าวเหรอ
ป้าแว่นผิดกฎไปได้ไปไป
อ่าโอเค มา
ไปหนึ่ง
หนึ่ง สองไป
สาม
โอ้เค็มมาก เค็มมาก
เค็ม
ไม่รู้ว่าเค็มน้ำทะเลหรือเค็มอะไรกันนี่
โอ้โห
แต่น้ำมันไม่เย็นเลยเนาะ
น้ำไม่เย็นน้ำมันอุ่น
น้ำมันอุ่นมากเลย
น้ำมันอุ่นมากเลย
อุ้ยนี่เห็นป่ะกระเจ้าทายเอาชุดขาวมา
โอ้โห
เขาเริ่มปักธงแล้วเนาะ ปักธงให้เขาปักธงที่ชายหาด
อะไรครับ
ใช่ไหม
บอกตำแหน่งครับ บอกตำแหน่ง
นั่นแหละ
โอ้โห น้ำใสแจ๋วเลยครับ
เออ
แต่ไม่เค็ม
<laughs> ขอบคุณนะขอบคุณพี่ความสุขที่พามาวันนี้อันนี้คือหาดทรายแก้วเด้อ
เนี่ยครับ หาดทรายแก้ว
อยู่อำเภอ
อยู่สัตหีบครับ
อยู่สัตหีบแล้วก็เมือง
สัตหีบ
เมืองชลบุรีนะเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีโอ้ยอยู่จังหวัดชลบุรีแต่อำเภอสัตหีบนะ
ฮะ
ถือว่าสุดยอดเลยงามกว้างใหญ่ไพศาลเลยหุ่นไปเบิ่งหุ่น ไม่เห็นอะไรเลย
<laughs>
ตอนนี้เป็นเวลาจากโมง เวลา ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่ง
ก็สิครึ่งแล้ว
ตอนนี้แดดเริ่มตกแล้ว
ห้าโมงครึ่ง
แมน
เมื่อเมื่อสักครู่ที่โอ้โหแดดยังแรงอยู่เลยนะ
จริงๆแต่
แมน
ไม่กล้าลงเลยนะ
แต่ว่าแต่ว่ามันยังมันดีนะที่ยังมีแสงสว่างยังจ้าๆแบบนี้
ใช่ ใช่
เออยังเล่นได้สบายเลย
ใช่ ใช่ใช่อากาศดีมากเลยตอนนี้
ลมกำลังมาเลยครับ
โอ้โห มาแล้วครับนะ snorkel อ้าวโชว์เลยครับไป
นี่ สน็อกเกิลมันดียังไง
นะ ดียังไง
นี่เห็นไหม
สามารถดำน้ำได้โดยที่ หายใจอยู่ข้างบนนะ
อ๋อ
นะเอาไว้ดำดู
อันนี้ชุดอันนี้ชุดกันน้ำไหม
ชุดอะไรครับ
ชุดกันน้ำ
กัน คือกันหนาว
กันหนาวเฉยๆ
กันหนาวกันหนาว
อ๋อดีมากเลย
อืม
นะ
จากอันเลย
แล้วนี่ลายอะไรเนี่ยทำไมเป็นลายข่วนอย่างเงี้ยครับ
ลายเกาตัวเองครับคัน
ลายเกาตัวเองเหรอ
ตอนนี้เหมือนไม่ถูกกับน้ำทะเลยังไงก็ไม่รู้ น้ำมันอุ่นแปลก
คันไหม นะ แต่บรรยากาศดีนะวันนี้
ๆดีมากเลยครับ
นะครับบรรยากาศดีมากเลย
สุดยอดเลย
นะ
เย็นกำลังดีครับ
โอ้สุดยอด แม่ที่นี่
อ่าส่วนส่วน เอฟ ซี มาแน่คันไผอยากมาพี่พี่ความสุข
ถ้าอยากมานี่ก็มาจากกรุงเทพนะครับผ่านชลบุรี
อ่า
ศรีราชานะครับแล้วก็พัทยานะครับก็ถึงสัตหีบนะครับแล้วก็
อ่า
มาถึงค่ายทหารนะครับนะฮะเข้ามาในค่ายเลยศูนย์ฝึกทหารใหม่นะครับตรงเข้ามาเลยครับแล้วก็ขึ้นเขานิดนึงพอลงเขาปุ๊บก็เจอชายหาดสวยๆเลยครับ
แบบนี้เลยนี่แบบนี้เลย
นะแบบนี้เลยแบบนี้เลย นะฮะ
ถ้าเป็น
บรรยากาศดีมาก
ถ้าเป็นผู้บ่าวก็จะเจอผู้สาวเยอะๆ
ใช่นะผู้สาวผู้สาวนี่จะเป็นผู้สาวต่างชาติด้วยนะ
แอนถ้าเป็น นี่เห็นไหม่เออเยอะเลยอันนี้อันนี้ก็เป็น
นี นะต่างชาติ
สาวชาวลาวนะ
นะสาวชาวลาว
เนี่ย
ที่ได้มาที่ได้
สวยๆนี่เลย
ครับ
มา
แล้ว
ขอบ
เนี่ย
เราก็จะ
ขอบคุณพี่ความสุขด้วย
ได้รูปได้รูปหน้าปกละเนี่ย
อ่
นะได้รูป
เห็นไหม
า
หน้าปกแล้ว
อ่
นี่
เอาเลยครับกดเลย
า
นี
อ่
่
นะ
ได้รูปหน้าปกแล้วเนี่ย
า
โอเค
โอเค
สวยมาก
โอเคโอเค
นี่ขอบคุณพี่ความสุข
นะ
ขอบคุณพี่ความสุขเด้อที่ว่าพามาแต่ว่าจันอันนั้นบ่ได้เอาเครื่องมาเนาะเลยบ่อยากลงบนโต๊ะ
เออ
บ่ได้เอาเครื่องอันนั้นมาเลยบ่
เออ
กะเล่น
อยากลงบนโต๊ะ
เล่น
เออ
ลิ้นลิ้นลิ้น
ธรรมดาเนาะย่างเล่น
เล่นริมริมเล่นริม
ธรรมดา
เที่ยว
ริมเล่นริมริม
โดยลิ้นลิ้นลิ้น
เออเล่นริมริม
นะแค่มาสัมผัสน้ำสัมผัสธรรมชาติก็โอเคแล้ว
โอเค แม่ คือคือตอนนี้ก็คือบรรยากาศดีแฮงทุกคนสำหรับอ่าใครที่ว่าเป็น
โอเค
เอฟ ซี คนลาวเนาะสามารถมาแวะได้ที่อ่าหาดทรายขาวนั่นเองอ่ะ
หาดทรายแก้
หาดทรายแก้ว
หาดทรายแก้ว
วหาดทรายแก้วนะฮะ
หาดทรายแก้วเนาะที่อำเภอสัตหีบนั่นเองเนาะ
นะ สัตหีบสัตหีบชลบุรีนะอยู่ที่
อันนี้
ชลบุรี
เขตชลบุรีอยู่นะ
เอาง่ายๆใช่คนลาวเขาก็ได้ยินแต่ชื่อสัตหีบสัตหีบ
อ่าแมน
ครับครับ
เคยมีในข่าวมั่งในรายการท่องเที่ยวมั่ง
อ่าแมนแมน
ครับ
แต่ว่าวันนี้เรามาได้เจอตัวจริงเสียงจริงหาดจริงๆขาวจริงๆครับ
ครับ ฮะ แต่น้ำใสจริงๆ
ใช่
ครับ
ที่นี่นะ
น้ำใสจริง
น้ำใสจริงๆนะมองเห็นทรายข้างล่าง
ทะเลขาวมากครับ
ๆ
เลยนะ
อืมนี่เ
แมน
นะมองเห็นทรายเลยเหมือนอยู่ที่เกาะเลยนะครับ
ห็นไหม <laughs>
ใช
จริงครับ
่
นะแต่เราไม่ได้ไม่ได้ข้ามเกาะอยู่ที่ฝั่ง
สุดยอดมาก ใช่
อ่าแมน
นะ
ว้าวนี่คือบรรยากาศนะครับเนี่ย
เออ นะครับว้าวเลย
ตอนเย็นๆแบบนี้คนก็จะลงมาที่หาดเยอะมาก
ใช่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 
อ่า
ตอนตอนสวย
น้ำอุ่นๆเลยนะเนี่ย
อ่า
ตอนสวยกะไหลตอนสวยกะไหล
อ่า
ครับน้ำอุ่นๆเลยครับ
ตอน ตอนกลางวันก็เยอะ
ฮะ
แมน
ครับ ก็ดีมากครับวันนี้ได้พี่ความสุขพาเที่ยวที่ชลบุรี
อ่า
ถือว่าเป็นเมืองที่สุดยอด
ถามจริง
ได้มา
ถามจริงๆไม่ได้ลงทะเลมานานแค่ไหนแล้ว
ล่าสุดเป็นตอน
เดือน ปีแล้ววะ
บ่บ่ฮอดปี
ไม่ถึงปีแต่ว่าประมาณแปดเก้าเดือนครับ
โอ้ก็หลายเดือนอยู่นะเออหลายเดือนอยู่
หลายเดือน จริงๆเป็นคนที่ชอบทะเลมากๆเลยเพราะ
นะชอบทะเล
ชอบอะไรที่มันเค็มๆอะครับ
เหรอ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าเพราะข้างในมันจืดใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่อยากให้มันจืดชืด
<laughs> อยากมันจืดชืดนะอยากให้มันหวานเลยเหรอ
เอา ให้ทะเลหวานเราทำไงอะ
เหรอฮะ
เนี่ยน้ำตาลมาใส่มีไหม
ทำไงดีอะ
มีมีอย่างเดียวก็คืออมอมอมลูกอมอะแล้วก็โดดลงมานะ
หวานในปาก
หวานแน่นอนเลยนะ
เดี๋ยวผมจะเก็บภาพสวยๆ บรรยากาศดีๆยามเย็นแบบนี้นะครับมาให้ทุกคนได้ชื่นชมนะครับ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ นะครับ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาลงน้ำนะครับ จะพาลงน้ำ โอ้โห น้ำอุ่นมากครับ
น้ำอุ่นแต่ข้างบนหนาวแล้ว
น้ำอุ่น นะ
ข้างบนเย็นมาก
อุ่นนะตรงนี้อุ่นแต่พอลงไปลึกหน่อยจะเริ่มเย็นใช่ไหม
เย็น แต่ว่าข้างบนมีลมแรงมากเลยนะเย็นเลยข้างบน
ลมใช่ใช่ใช่ นี่เหมือนเราสปาอยู่ใน อะไรนะออนเซ็นนะ
ออนเซ็น
ออนเซ็นเลยนะ
น้ำมันร้อน
<laughs> นะ เพราะน้ำอุ่นมากเลย นะครับ
ทะเลอุ่นว่ะ
อุ่นมากแต่ข้างล่างจะออกเย็นๆนะข้างล่างนะ ข้างล่างไม่ค่อยอุ่น โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยครับ ได้มาฟอกตัว โอ้ ว้าว อุ่นเลยครับอุ่นแบบออนเซ็นเลย นะ โอ้ สดชื่นสดชื่นมากๆเลย นะ อืม
ต้องหาเวลามาผ่อนคลายบ้างนะ
ใช่ แม
ถ้าเราทำแต่งานมันก็มีแต่งาน
่ ใช่ครับถูกต้องเลย
แบ่งเวลามาเที่ยวบ้างผ่อนคลายตัวเองผ่อนคลายจิตใจ
ใช่ ใช่
โอ้เย็นมากเลย
นะเย็นมากเลย
ข้างข้างบนนี่เย็นมากเลยลมพัดเย็นแต่ข้างล่างเรานี่อุ่น
ฮะ อุ่นนะ
เออ
อากาศไม่เหมือนกันเลยนะ
ใช่ครับ
นะ
คนละขั้ว
คนละขั้วเลย นะโอ้โห แต่น้ำนี่ใสนะ
ครับผม
ผิวน้ำนี่เขียวเลยอะ
เออ
เขียวเลยอะนะเรามองมาที่ผิวน้ำนี่ใสมากเลยอะ
แบบนี้เลย
ใช่ไหมครับใสมากเลยอะ
แบบนี้เลย
นะฮะ เยี่ยมมากเลย เป็นเวลาที่ดีนะดีมากเลย เพราะว่าไม่มีแดดแล้ว ร่มแล้วอะ ร่มแล้ว โอ้ work ครับ
นอกจากนอกจากหาดทรายแก้วแล้วมีหาดอันใดอีกที่สุด
มีหาดเตยงามนะครับ
ในบรรดาสัตหีบนี่หาดไหนสวยที่สุด
เอ่อ สัตหีบ ก็ที่เนี่ยครับ
ครับโอ้โห
ที่เนี่ยโอเคเลยที่นี่ work เลยนะครับ
สวยจริงๆเพราะมันกว้างเนาะ
ที่นี่ไฮไลท์ไฮไลท์ที่นี่เลย นะครับเพราะว่าที่นี่ทรายเขาก็จะละเอียดแล้วก็จะขาวหน่อย
กว้าง อืม
นะครับ แต่ก่อน
เดี๋ยวจะให้ดู
ทรายขาวๆแล้วก็ละเอียดมาก
ใช่ละเอียดมากนะฮะ
เห็นไหม
ใช่
อ่อนๆอย่างนี้เลย
ใช่นุ่มๆเลยนะ
ใช่ครับ
นุ่มๆเลย
นุ่ม
แต่ก่อนนี่เออไม่ใช่แต่ก่อนหรอกถ้าเป็นวันธรรมดานะจะมีแต่ต่างชาตินะแต่ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนไทย นะ มาแล้วครับ
ชาติเขาชอบมาวันเสาร์อาทิตย์เออวันธรรมดา
มามาวันธรรมดาใช่ครับ ก็เขาจะมาทางเรือด้วยนะ
อือฮึ
ครับมาทางเรือด้วย โอ้บรรยากาศดีครับ
พี่อยากลองใส่จัง ว่ามันเป็นยังไง หน้าพี่จะเข้ามา ตาจะอยู่ข้างนอก
แต่น้ำนี่ แบบว่าอุ่นแบบว่าไม่ใช่อุ่นร้อนจี๋นะจะเป็นอุ่นแบบว่า เออพอดีพอดีนะอุ่นพอดีพอดี
อุ่นพอดี เราลงมาแล้วเราจะไม่อยากขึ้นไปเลย
ไม่อยากขึ้นเลยอ่ะนะ เป็นไงครับ
สนุกไหม
สนุกไหม
หนึ่งสอง
โอ้ยเยี่ยมมากเลยครับ เดี๋ยวคราวหน้านี่ป๋าจะเอาสน็อกเกิลมาอีกอันหนึ่งแล้วนะ นะวิสุทธ์ครับ อยากอยากดำน้ำดูปะการังบ้าง มองเห็นไหมเนี่ยลืมตาจะแสบตานะ <laughs> อืม อืม โอเค โอ้ใสครับ
อุ้ย
<laughs>
เราดำน้ำเราอดอยู่ตรงนี้ด้วยกันก่อน
อ่านะ
เราจะว่ายน้ำแข่งกัน
เดี๋ยวเราจะว่ายจะว่ายไปทางนู้นนะ
เราจะว่ายเข้าฝั่งใครถึงก่อนคนนั้นชนะจะได้กินขนม
นะครับ โอเค
จะได้กินไอไอติมนะ
โอเคนะ
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่งไป
ทำไมช้าจัง
เราวิ่งไปดีกว่า
โอ้
วิ่งไปดีกว่า
ย
โอ้
เร็วมาก
วิโรจน์อยู่ข้างหลังนั่นแหละนะ
เร็วมาก
ทันไหม สู้เขา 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 อย่าโกง ใครชนะกันแน่
วันนี้เราทุกคนมีความสุขมากๆเลยครับที่มาเที่ยวหาดทรายแก้ว ทรายสวยมากครับเป็นทรายปนปะการังครับ น้ำทะเลใสมากบรรยากาศดียามเย็น อากาศดีครับวันนี้ ถือว่าเป็นวันที่มีความสุขอีกวันหนึ่ง นะครับ ใครอยากมาเชิญเลยนะครับ อยู่แค่ชลบุรี เป็นหาดส่วนตัวนะครับ คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ละครับ คนน้อยครับ นะฮะ ถ้ามาวันธรรมดายิ่งน้อยเลยครับ วันนี้ผมขอปิดคลิปดีๆนะครับ ในการท่องเที่ยวในวันนี้นะครับ ที่พาน้องสาวลาวนะครับ บ่าวลาวมาเที่ยว สัตหีบชลบุรีนะครับ ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ให้ทำคลิปดีๆทุกๆวันนะครับ ผมจะเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันครับผม
น่ากินจังเลย โอ้ มีแหนมเนืองด้วยฮะมีแหนมเนืองด้วย
นี่
แหนมเนือง
มาเด้อทุกคนมากินแหนมเนือง
แหนมเนือง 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 โอ้โห
เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมมีอะไรเด็ดๆมาฝาก ผมจะพาทุกท่านไปชมโลกใต้ท้องทะเลด้วยกัน โลกใต้ท้องทะเลที่ท่านไม่เคยเห็นภาพสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ รับรองเลยครับ ท่านจะประทับใจ ช่วยติดตาม ดูความสุขสนุกทุกวัน ผมความสุขครับ จะสร้างสรรค์สิ่งดีงามและความสนุกมาให้ท่านถึงบ้านนะครับ กับช่องความสุขสนุกทุกๆวันนะครับ